สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านแฟนคลับเซียวทุกคนนะครับ วันนี้มีคลิปที่ว่าด้วย มือใหม่กับมือเก๋าครับ ความต่าง ระหว่างมือใหม่กับมือเก๋าเนี่ย คือมือใหม่จะมองหาความแม่นยำครับ แต่มือเก๋าเนี่ย จะมอง ผลลัพธ์นะครับ ผ่านความน่าจะเป็น มือใหม่เนี่ยมองผลลัพธ์ ในแบบที่คาดคั้นครับว่าต้องเป็น ไปตามทฤษฎีเป๊ะนะฮะแต่มือเก๋าเนี่ยนะ เขาจะ ไม่ ไม่ฟิกกับทฤษฎีครับ เขามองผ่านความน่าจะเป็นคือว่า มันจะตรงตามทฤษฎีก็ได้และก็ จะ ผิดทฤษฎีก็ได้ครับนี่เป็นสิ่งที่เรียกว่าความต่างนะครับ ผมได้ไอเดียมาจากทวีตนะครับ ของ Trading Composer นะครับมาลืมให้ลิงก์นะฮะ ก็บอกว่าเนี่ย มือใหม่นะ Immature Trader เนี่ยนะ เขาคิดว่าเขามี Crystal Ball ครับ Crystal Ball คือว่าเป็นเหมือนกับ ไอ้ตัว ลูกแก้วลูกแก้วทำนายอนาคตที่แม่นยำครับ มือใหม่ หรือว่านักเทรดที่เป็นมือสมัครเล่น เขาจะเชื่อในเรื่องของการทำนายอนาคตที่แม่นยำครับ เชื่อทฤษฎีครับแต่ว่า Mature Trader นี่คือนักเทรดที่เป็นมือเก๋าและมีประสบการณ์เป็นผู้ใหญ่เลยนะ เขาจะมองอนาคตในแบบที่เรียกว่าความน่าจะเป็นครับ พวกเขา จะโฟกัสในสิ่งที่ เรียกว่า scenario ที่มันหลากหลายละกันเพราะว่าผมไม่ได้แปลพวกนี้เอาไว้นะครับ นี่เป็นสิ่งที่ต่างกันนะครับ เหตุผลที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะบอกนะว่า บอกมือใหม่แล้วกันนะเพราะว่าผมว่ามือเก่าเนี่ยน่าคนที่มีประสบการณ์สัก อยู่รอดได้สักสามปีนะผมว่านะสามปีนี่น่าจะเข้าใจหรือใครก็ตามที่ ที่ตามงานผมหรือเคยอ่านหนังสือที่ผมเขียนที่ชื่อว่า นักเทรดฮีโร่ครับน่าจะเห็นนะฮะ ผมได้เขียนเรื่องราวของ โรดแมปของการเป็นนักเทรดที่สำเร็จนั้นมันผ่านอะไรมากมายนะฮะ ไม่ใช่เพียงแค่ขึ้นรถแล้วถึงเป้าหมายเลยโอ้เดี๋ยวคุณ ต้องเหมือนกับว่า ปีนเขาลงเหว ขึ้นมาใหม่แล้วลงใหม่ๆแล้วครับคือเป็นเหมือนกับ ขึ้น อ่าอะไรดีรถไฟเหาะอย่างนั้นนะครับ มันไม่ง่ายนะไม่ง่ายนะครับคือถ้าถ้ามันง่ายจริงก็คงจะมีคนสำเร็จมากมายนั่นแหละใช่ไหมเดี๋ยวทำไมเราเห็นข่าว ว่ามีคนล้มเหลวจำนวนมาก เออแปลกเนาะหนังสือในร้านหนังสือทั่วไปนี่ ไม่มีใครเขียน ประเด็นเกี่ยวกับความล้มเหลวเลยนะ ผมว่า หนังสือผมเนี่ยหนังสือผมที่ผมเขียนเนี่ยนะ น่าจะเป็น หนึ่งในร้อยว่ะ <laughs> ที่เขียนเกี่ยวกับว่า ความผิดพลาดของตัวเองนะเนี่ยหนึ่ง สอง สามนะฮะ ถ้าใครสนใจความจริงการเทรดนะแนะนำให้ลองอ่านงานผมเกี่ยวกับเรื่องราวของ mindset สามเล่มนี้ดูนะฮะเดี๋ยวเล่มต่อไปก็จะเป็นเรื่องนี้เหมือนเช่นกันนะฮะ ผมเองเป็นนักเทรดที่ล้มเหลวนะผมไม่สำเร็จแต่ว่าผมเป็นเป็นคนที่ชอบเขียน ผมชอบเขียนผมชอบคิดผมชอบศึกษา ผมสนใจภายในมากกว่าภายนอกครับสนใจเรื่องราวของจิตตัวเองเนี่ย ดังนั้นเนี่ย เมื่อผมเป็นคนแบบนี้ใช่ไหมมีมุมมองในแบบที่แตกต่างจากฝูงชนนะฮะ มีมุมมองในแบบที่ค่อนข้างจะเป็นปัจเจกครับเป็นเป็นสายธรรมะนะฮะ คนที่มีมุมมองสายธรรมะผมไม่ธรรมะเชิงหรอกผมเป็นพวก ผมชอบเรียกตัวเองว่าเป็นพวก lone wolf ครับ เป็นสุนัขป่าเดียวดาย <laughs> เดียวดายที่ ที่ชอบทำอะไรคนเดียวผมเป็น introvert นะฮะชอบทำคนเดียวชอบ ชอบสังเกตความคิดตัวเองชอบศึกษา งานของ ของทางท่านกฤษณมูรติอะไรเงี้ยงานของทางปรัชญาอินเดีย ปรัชญากรีกโบราณของอะไรนะสโตอิกอะไรเงี้ย แล้วก็ พระพุทธเจ้าของที่เป็นของแท้นะไม่ใช่พระพุทธเจ้าสายปัจจุบันนี้นะฮะ ด้วยความที่ผมมีมุมมองมีประสบการณ์มีทัศนคติประมาณเนี้ยการงานเขียนผมจึงเป็นอะไรที่ ค่อนข้างที่จะ unique มากครับ unique แล้วก็เป็นอะไรที่ คุณไม่เจอตามนอกตลาดครับสนใจก็มีขายที่เพจ Zyo Books นะฮะ ด้วยความที่ผมเทรดมาเจ็ดปีเนี่ย ผมเข้าใจนะว่าทำไมมือใหม่ถึงมอง มองเกมการเทรดมองผลลัพธ์การเทรดผ่านความน่าจะเป็นเพราะว่า เราอ่านหนังสือครับอ่านหนังสือแล้วก็เราก็ค่อนข้างมั่นใจว่าหนังสือไม่หลอกเรา นี่เป็นเรื่องจริงนะที่ที่ผมเคยเป็นนะฮะหนังสือไม่หลอกเราแล้วก็ เราค่อนข้างมั่นใจว่าคนเขียนหนังสือนี่เขาจะต้องแบบ รู้ลึกรู้จริงแล้วก็ประสบสำเร็จความจริงนะความสำเร็จจริง ก็เป็นสิ่งที่ ที่โอเคนะผมว่าก็ไม่ไม่ผิดนะเพราะว่าเราก็ไม่รู้จักเขาใช่ไหม แต่ผมเองบอกตรงว่าผมไม่สำเร็จนะแต่ผมเขียนเพียงเพราะว่าผมชอบบันทึกไงชอบบันทึกผมชอบสังเกตแล้วก็เขียนการเขียนมันเป็นเหมือนกับ เอ่อมันเป็นเขาเรียกว่าการเข้าถึง ความสุขทางจิตอย่างหนึ่งนะนี่เป็นสิ่งที่ว่าเขาเรียกว่าเป็น sweet spot หรือเป็นอะไรที่เป็น flow นะเพราะว่า flow ของผมเนี่ยคือการเขียนนะฮะดังนั้นเนี่ย ผมเจออะไรผมเขียนได้หมดเลยนะมันเป็นสิ่งที่บันทึก ประสบการณ์และก็มุมมองผมที่เกิดขึ้นที่ผ่านมานะครับถ้าคุณให้ผมเขียนในสิ่งที่ผมไม่เคยเจอผมเขียนไม่ออกนะเพราะว่าผม ไม่สามารถเดาไม่สามารถจินตนาการได้ครับแต่ว่าถ้าถ้าคุณให้ผมเขียนในงานที่เกี่ยวกับเออประสบการณ์ผมเจออะไรมาบ้างอะไรเนี่ยผมเขียนได้หมดสนุกมากการเขียนนะ มือใหม่เนี่ย ด้วยความที่เราคาดหวังว่าหนังสือจะเป็นเหมือนกับกุญแจ ไข ความลับจักรวาลพาเขาไปสู่ความสำเร็จใช่ไหมเราจึงเชื่อไงว่าตำราบอกนั้นต้องแม่นนั้น แต่พอเทรดจริงปรากฏว่าผลลัพธ์มันทำไมแตกต่างจัง ทำไม เนี่ยทฤษฎีเนี่ย ราคาทะลุฐานแบบเนี้ยมันต้องไปสิอ่าเนี่ยนะ แต่ซื้อแล้วอ้าว false breakout เฉยอ่าพัง <laughs> พังนะซื้อแล้ว buy on dip เนี่ย เนี่ยเขาบอกว่าแนวรับเนี่ยเอาอยู่นะซื้อ รับมีดเฉยเลยราคาลงต่อแล้วพอพอลงต่อหนังสือไม่บอกว่าเอ๊ะถ้า ถ้าคุณผิดพลาดมาคุณทำยังไงใช่ไหม คุณก็ เอาเอาหนังสืออ้างอิงไม่ได้ละคุณเลยใช้อารมณ์ตัวเองไงในการด้วยกันเลยครับไม่ขายไม่ขาดทุนมั่งถัวเฉลี่ยขาดทุนมั่งแล้วคุณก็แล้วคุณก็แพ้ครับหมดตัวไป ภายในหกเดือนถึงสองปีครับนี่เป็นสิ่งที่ สถิติได้ระบุมานะครับ นักเทรด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ออกจากตลาดไป ภายในเวลาสองปีครับ แต่ถึงกระนั้นก็มี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะที่เขาผ่านมาได้ครับนี่นี่ผมผมอยากให้ท่านดูภาพนี้นะ นี่ภาพหนึ่งที่ที่ผมเคยคิดจะเอาไปใส่ในหนังสือที่ ที่ชื่อว่านักเทรดฮีโร่นะครับแต่ว่าดูแล้วมัน ซับซ้อนเกินไปนะจึง จึงเอาออกนะฮะ นี่เป็นสิ่งที่เรียกว่า culture shock ครับ culture shock นะฮะ มันเป็นการอ่าอะไรวะเรียกว่าการช็อกทางวัฒนธรรมครับ คือเมื่อเราไปไปต่างประเทศเงี้ย ตอนแรกเราประทับใจใช่ไหมไปเจออะไรใหม่ๆเนี่ยรู้สึกว่าโอ้มัน มันช่างสมมติไปญี่ปุ่นแล้วกัน เจออะไรไปญี่ปุ่นลงจากสนามบินนาริตะปั๊บนี่เห็นโอ้โหบ้านเมืองเขา ยิ่งรถพาเข้าไปเมืองนะโอ้โหมัน ทำไมมันเจริญมันดูดีอะไรเงี้ยมันโอ้คนญี่ปุ่นโอ้มัน มันแบบสุดยอดนะอาหารก็อร่อยบ้านเมืองก็สะอาดเนี่ย ท้องฟ้าถ้าคุณไปตอนช่วงหน้าหนาวท้องฟ้าโอ้เป็นสีฟ้าเลย ถ้าไปช่วงที่หิมะตกก็อื้อหือหิมะเป็นสิ่งใหม่ๆแล้วตื่นเต้นมากช่วงแรกครับเรียกว่า honeymoon phase ครับ excitement ก่อนนะ excitement แล้วก็ honeymoon phase แต่จากนั้นครับ ถ้าคุณเผลอเดินเข้าไปในซอยในซอยหนึ่งตอนกลางคืนอ่ะคุณไปเที่ยวแล้วคุณไปเจออะไรก็ตามเนี่ยมัน มันมีความเป็น สันดาน สัญชาตญาณดิบละกันของ ของใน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 บางพื้นที่นะฮะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไม หวั่นไหววะเฮ้ย ญี่ปุ่นไม่สวยงามอย่างที่เราคิดเลยเว้ยอ่าประมาณนี้นะฮะแล้วสักถ้าคุณถ้าคุณเจออะไรหนักเข้าไปเนี่ยคุณอาจจะทำอะไรหายอ่ะ ทำคุณอาจจะคุณอาจ จะไม่ต้องเจอเรื่องราวแบบคนคนที่ไม่ดีก็ได้แต่คุณอาจจะทำอะไรหายสักอย่างแล้วคุณหาไม่เจออย่างเงี้ยเนี่ยแหละเกิดอาการละ ความสับสนภายในครับแล้วก็ที่สุดแล้วมันจะถึงจุดพีค ถึงขั้น crisis ครับ crisis แล้ว อาจจะพังเลยนะ มันจะมีสาม choice หลังจาก crisis คือพังเลยครับ quitting แล้ว choice สองคือคุณก็ค่อยๆฟื้นครับ ค่อยๆฟื้น ค่อยๆฟื้นไป แล้วก็ที่สุดแล้วไม่ไหวครับ แบกรับไม่ไหวก็ crisis รอบนึง มีน้อยมากครับที่จะค่อยๆเรียนรู้ let it go accepting exploring testing แล้วก็ ปรับ หาเรียกอะไร ปรับตัวเองได้ให้กับ ปรับตัวเองให้เข้ากับ ให้กับ ให้เข้ากับวัฒนธรรมนั้นได้ครับ เนี่ย นี่เป็นลักษณะของเฟสสามเฟสครับ การเทรดเช่นกันนะครับ เห็นไหมช่วงแรกเราฮันนีมูน ผมจะบอกว่าช่วงแรกจะเป็นเรื่อง beginner's luck ใช่ไหม จากนั้นเนี่ย พอคุณเจอการขาดทุนใช่ไหม เหมือนกันเลยนะการเทรดไม่ต่างกันเลยนะ ขาดทุนปั๊บคุณเริ่มละ สับสน จิตตก อ้าว crisis ละ พอร์ตเสียหายหนัก คุณเลิกครับ มีสาม choice เหมือนกันนะ เลิก แล้วคุณก็ค่อย choice แรกคือเลิกใช่ไหม choice สองคือก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเรียน ค่อยๆแบบ ค่อยๆอะไรดี ค่อยๆขาดทุนไปเรื่อยครับ จนกระทั่งจบหรือไม่ก็ ค่อยๆฟื้นขึ้นไปเป็นแบบนี้ฮะ เรียนรู้ไปยอมรับแล้วก็ทดสอบแล้วก็พัฒนาปรับปรุงตัวเองได้ นักเทรด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะลงมาโซนนี้ฮะ มี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ผ่านได้ครับ เขาอะไรครับ เขายอมรับ เขาเรียนรู้ เขาทดสอบแล้วเขาก็ ปรับตัวให้เหมาะสมกับตลาดหุ้นได้ครับ จะเป็นมือเก๋าครับ มือเก๋าเนี่ยอย่างบอกไปคือผ่านการเป็นมือใหม่มาครับ แต่ว่าเขาไม่เลิกล้มไง เขาเปิดใจเรียนรู้ไง เปิดใจเรียนรู้ความผิดพลาด เขามีการทดสอบแล้วก็มีการพัฒนาตัวเองครับ เมื่อเขาผ่านได้นะ ผ่านไอ้ช่วงที่เรียกว่า crisis ได้นะ เขาจะเริ่มเห็นแล้วว่า ความเสี่ยงโคตรสำคัญเลย อ๋อ มีหน้าล่ะ ทำไมเซียนหุ้นมาร์เก็ตวิสาจึงบอกกันว่า คุณต้องให้ความเสี่ยงมาก่อน แบบนี้นี่เอง อ่า เขา เขาจะเข้าใจทันทีเลย มือใหม่ มือใหม่ของว่าร้อยทั้งร้อยนะ ไม่เข้าใจความเสี่ยงคืออะไร ถ้ามีคนบอกเขาว่า อืม ต้องตัดขาดทุนนะ ต้องมีการแบ่งเงินซื้อนะ เขาจะไม่เชื่อครับ เพราะว่าอะไรครับ เขามองว่าเขาเอาอยู่ไง ฉันเก่งอ่ะ ฉันอ่านหนังสือมาเยอะอ่ะ แท้จริงอ่านไม่กี่หน้าเองนะ ฉัน ผมเป็น ผมเป็น พอเจอของจริงเนี่ย เป็นไงฮะ ผมลงมาสู่จุดนี้ฮะ แต่ผมก็ไม่ยอมแพ้ไง อาจจะเสียหายไม่เยอะนะ หรือไม่ ผมเองก็มี มีอาชีพการเขียนที่มันเกี่ยวข้องกับการเทรดแล้วไง จึงมีรายได้มาบ้างครับ ทำให้ พอมีเงินเหลือนะ สู้ต่อไปได้ครับนะฮะ เมื่อผ่าน จุดวิกฤตได้นะ อย่างน้อยสักสองปีนะคุณจะกลายเป็นมือเก๋าและคุณจะ เปิดใจ ที่จะให้ ความเสี่ยงมาก่อนนะไม่ฮะนี่เป็นสิ่งที่ทำไมเมื่อคุณมองให้ความเสี่ยงมาก่อนแบบเนี่ย คุณจะมองผลลัพธ์ในแบบที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คือ คุณจะให้ผลลัพธ์ในแบบที่เออมันจะ มันจะให้ตังค์เราก็ได้ มันจะไม่ให้ตังค์เราก็ได้นะตลาดเนี่ยเราต้องวางแผนเผื่อในในตอนที่ว่ามันไม่ให้ตังค์ไงคือให้ความเสี่ยงมาก่อนนี่แหละคือถ้ามันผิดพลาดมามัน false breakout มาจะหนีตรงไหนใช่ไหม ถ้ามันไม่ตรงตามทฤษฎีตามทฤษฎีมาจะหนีตรงไหน จะหนีหนียังไงหนีเท่าไหร่มันจะย้อนกลับไปที่ position sizing ครับที่เงินที่คุณจะจะลงกับมันนี่ฮะ นี่เป็นสิ่งที่ ผมเอาเอาจาก Twitter ทวิตของคุณ Trading Composer มาที่ไว้ท่านฟังนะครับ แต่ถึงกระนั้นนะครับผมบอกคุณเลยว่าการที่คุณให้ความเสี่ยง สำคัญเป็นอันดับหนึ่งนะครับแล้วก็ คุณให้ความสำคัญกับ psychology มากขึ้นนะนะ มันเป็นเพียงแค่ จุดเริ่มต้นของสงครามครั้งสุดท้ายเท่านั้นนะครับ อีกยาวครับอีกยาว เพราะว่าอย่างนักนักเทรดฮีโร่นะคือกว่าที่คุณจะโอ้โหคือตอนมันลงอะขาดทุนคุณจะลงเป็นลิฟต์เลยนะปั๊บปั๊บปั๊บแต่พอคุณทำปั้นพอร์ตขึ้นไปนะโอ้โหขึ้นบันไดขอกขอกแขกขอกแขกขอกขอกไปเลยครับเนี่ยช่วงนี้แหละครับ มันจะเป็นช่วงเวลาที่เรียกว่า มันจะมีช่วงที่ผมเรียกว่าเป็นเป็นช่วงเวลาที่เนินเขาแห่งความอ้างว้างครับคือ เอ๊ะทำไม ปั้นปั้นพอร์ตไม่โตสักทีว่าเดี๋ยวปั้นพอร์ตสักพักกำไรมากมายสักพักเอาตลาดไม่ดีรวบกลับมาที่เดิมอีก ทำฟื้นมาใหม่อีกมันเป็นเงี้ยเป็นลักษณะของการขึ้นแบบบันไดครับกับเนี่ยตรงเนี้ย ดังนั้นเนี่ย โอเคละอาจจะช้าหน่อยนะใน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 ช่วงสงครามครั้งสุดท้ายแต่ว่า ถ้าคุณค่อยๆสะสมประสบการณ์ไปเรื่อยนะ คุณจะเดินขึ้นไปอย่างมั่นคงครับอย่างน้อย คุณจะไม่ขาดทุนหนักอีกต่อไป ถ้าคุณใจเย็นสะสมกำไรไปเรื่อยนะรู้จักเออรู้จัก จังหวะการเทรดตัวเองให้ได้นะเอ้ย risk ของตัวเองเท่าไหร่ reward ตัวเองเท่าไหร่แล้วก็ position sizing ตัวเองเท่าไหร่เนี่ย รู้จักค่านี้ตัวเองดีนะ win rate ตัวเองเท่าไหร่เนี่ย คุณจะเริ่มมั่นคงมากขึ้นละ ถ้าทุกอย่างลงตัวนะถ้าคุณให้เวลากันมันมากพอนะคุณมีเวลากันมันมากพอแล้วคุณไม่ไม่ถอดใจไม่เลิกก่อนนะ คุณมีโอกาสสำเร็จครับ ผมเองก็ยังเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในช่วงของการการเดินขึ้นบันไดนะคอกแคกคอกแคกนี่แหละ อยู่ในเนินเขาแห่งความอ้างว้างอยู่ แต่ผมไม่ไม่ถอดใจนะผมจะทำไปเรื่อยผมเชื่อมั่นว่า ถ้าผมทำมากพอนะผมมีชั่วโมงบินกับมันมากพอเนี่ย ผมจะคลิกครับและผมจะสำเร็จครับนะก็คาดหวังว่า จะเป็น inspiration ให้กับหลายๆคนนะครับในการ สู้ต่อไปนะครับ ตลาดหุ้น มันเป็นเกมยาวครับนะฮะเกมยาวไม่ใช่เกมสั้นนะครับใครก็ตามที่ยังคงยืนหยัดเรียนรู้ ไม่ยอมแพ้ไม่ถอดใจนะครับสะสมชั่วโมงบินไปเรื่อยครับผมมั่นใจว่าคุณจะสำเร็จแน่นอนครับเท่านี้นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับสวัสดีครับ